สวัสดีครับเพื่อนนนท์ เพื่อนนนท์
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการอำนวยแย้มสะอาดครับผู้อำนวยการโรงเรียนอำนวยวิทย์นะครับที่สนับสนุนขอบคุณคุณครูที่ช่วยกันคุณครู
สวัสดีครับอยู่กับพี่เดี่ยวในช่อง ช่องดอเดี่ยวสายฮานะครับตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างนะครับ อยู่ที่วัดสว่างนะครับ คือวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ คือพี่เดี่ยวจะซื้อ จะซื้อกระทงมาไปลอยนะครับ นี่มากับ สวัสดีหน่อยแล้วไป
ไม่อยาก
นี่มาลอยกระทงกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในงานกันนะครับ
แต่ลอยหลงเพราะฉะนั้น ก็ขอเชิญคณะเจ้าหน้าที่ของเราคณะเจ้าหน้าที่เราก็ช่วยกันดูแลด้วยนะครับและท่านที่พาลูกพาหลานมาลอยกระทงก็ระวังด้วยนะครับเดี๋ยวลูกหลานจะพลัดจับมือตกน้ำไปก็จะลำบาก ตอนนี้ก็พี่ ตรงนะพี่ตรงนะพี่ตำรงปางประโยชน์นะท่านก็เป็นโฆษกประชาสัมพันธ์เรื่องกระทงอยู่ตรงนี้นะตอนนี้ท่านก็ถือโอกาสไปลอยกระทงก่อนพี่นงระวังกระทงจะหลงทางครับเพราะพี่มาคนเดียวพี่ต้องไปหาคู่อีกคนนะพี่จะได้ไม่หลงทางนะครับเอาไปหลงทางครับผมกลัว กลัวพี่จะหลงทางครับ ขอเชิญนะขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับ ไม่ต้องกลัวฮะท่านมาลอยกระทงที่วัดสว่างวงไม่ต้องกลัวหลงทางนะเราไม่ใช่ชยานะถ้าชยาลอยกระทงเนี่ยหลงทางแน่เลยนะแต่ถ้ามาที่วัดสว่างวงนี้ไม่หลงทางขอเชิญครับในตอนนี้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับท่านก็มาละเริ่มมาบูชากระทงเดี๋ยวพอลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นไปปิดทองที่ดังท่านชนก็ เดี๋ยวลูกเราก็หลั่งไหลกันมา ลอยกระทงก่อนลอยกระทงเสร็จแล้ว แล้วก็ ไปสุขภาพ นะครับทุกนะ
นี่นี่นี่กระทงพี่เดียวนะครับทุกคน ไม่ไม่ครับ
เข้ามาในวัด จะขอเข้ามาแม่คงคา เออแล้วผมก็ชื่นใจ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
นะ นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวกลับไปบ้านเนี่ยก็ต้องไปอาบอีกน้ำลดเนื้อลดตัวอาบน้ำอาบท่า
ตลาด ในงานลอยกระทงนะคะ ของกินเพียบเลย
มันก็จะป่องหูป่องตาก็ต้องอาศัยแม่คงคา นี่แหละพี่น้องเราช่วยกันนะพี่น้องนะ เออเราบูชากระทงนะวัดสว่างวง ครอบครัวของเราจะได้สว่างสวัยสนุกเป็นแสงสว่างนะพี่น้อง
อ้าวเวน สวัสดีจ้านี่เวนเวน อ๋อลงลง ยูทูบ เวนซื้ออะไร อ๋อเหรอ อืม นี่ใครยังไม่มีกระทงก็ซื้อได้นะครับ อ้าวเบนเทน
เอ้า
ว่า
สวัสดีค่ะ แสบตาแสบตา
อ๋อ
โอ้ยไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเลย
เอาไว้เล่นบ้านไม่เห็นแต่ยายไม่ให้
หืมอะไรนะอาจารย์
อะไร
อะไรนะ กลับไปเล่นบ้านไม่เห็นแต่ยายไม่ให้
โอ้เอาพูดความจริงก็งั้น นี่เบนเทน
ดีแล้ว
เบนเทนซื้ออะไร
คงจะ
ไม่ใช่ เมื่อวันนั้นเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าฝนตกแล้วก็ แล้วเมื่อวันก่อนนี้ มามีเข้ามา สองวันก็เลยเบี้ยว
เนี่ยนะคนเล่นอยู่กับหมามี อ๋อแล้วคิดถึงแม่เลยไหมล่ะน่ะ
มามีก็มาเขาก็เลยอยู่รอ
ปล่อยให้ของคนนี้ดูของเล่นกันไปก่อน
ทีนี้ขอและอยู่กับมามีสองวัน แล้วพอมาไปเรียนได้วันหนึ่งอีกวันหนึ่งฝนตก
นี่มีของเล่นด้วยนะครับทุกคน นี่ของ ที่น่ารักทั้งนั้นเลย นี่มีผัดไทย อันนี้แมลงทอด อันนี้ร้านยำทะเลดองปลา อันนี้ร้านขายเกาลัดนะครับ อันนี้ข้าวเหนียวหมูหวานนะครับ ระหว่างที่รอเพื่อนผมคุยกับเบนเทนเดี๋ยวดูตลาดนะครับ นี่กระทง ขนมปังนะครับ นี่ลูกชิ้นทอด อันนี้อันนี้ร้านพี่แหววนะคะ ขายอะไรพี่ข้าวเกรียบ
ขนมหลายอย่างเลยครับ
นี่ข้าวเกรียบปากหม้อไส้สาคูหมูนะครับ นี่พี่บัตรกับพี่แหวว อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะไรนะพี่ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งไส้กรอกนี่น้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ
ของกินยำเจ้าประจำ
นี่มีเยอะแยะเลย นี่หอยทอดนี่ หมึกย่างยำลูกชิ้น ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็อย่างที่เห็นก็มีแค่นี้นะครับตลาดใน ตลาดในงานลอยกระทงที่วัดสว่างนะครับ จัดทุกปีนะครับงานลอยกระทง คือลอยกระทงปีลอยกระทงอ่ะเขาจัดอยู่สามที่ก็มี วัดสว่างคือที่นี่ แล้วก็สระทะเล แล้วก็ สะพานเบี่ยงแล้วอีกแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ สะพานหนองจิกหวีนะครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตลาด
สถานที่
ในงานลอยกระทงที่วัดสว่างอีกมุมหนึ่งนะครับ
สว่างคม หกสิบสาม
นี่มีขายเสื้อผ้าด้วย
ที่ โดม อำเภอตาคลีจังหวัดนครปฐมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้
อันนี้จะเป็นเครื่องประดับ
ทุกภาคส่วน
แล้วก็มีฟองอันนี้อันนี้ร้านขายฟองดูนะครับ
คุณค่าทางวัฒนธรรมอันดีงามของไทย เป็นการสืบสานประเพณี
ต้องต้องรีบเดินเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป
ลอยกระทง ให้คงอยู่สืบไป เป็นการประชาสัมพันธ์ทางประเพณีของอำเภอตาคลี
มีปังปิ้งอุ้ยไปซื้อปังปิ้งดีกว่า
ประชาสัง
นี่แล้วก็
การท่องเที่ยว ในอำเภอตาคลี
ปลาหมึกย่าง
สำหรับงานในครั้งนี้
อันนี้พวกเป็นที่คาดผมแล้วก็
รับการสนับสนุน งบประมาณจากท่านพระครู
พวกพวงกุญแจ
นิพัฒน์สุธีราภรณ์เจ้าคณะอำเภอตาคลี
ต่างๆนะครับ อันนี้อันนี้ขายโรตีขายโรตี
และประชาชนในอำเภอ
อันนี้ขายลาบ
ตาคลี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านได้มอบเกียรติบัตร ให้กับผู้สนับสนุนการจัดงานณกล่าวเปิดงานสืบทอด
ตรงตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ให้แสดง
ประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
การแสดงโชว์นะครับ
ของสภาวัฒนธรรมอำเภอ ตาคลีและลำดับต่อไปนี้เรียนเชิญครับท่าน
เป็นการแสดงโชว์มังกรนะครับ
กราบนมัสการพระครูนิพัฒน์สุธีราจารย์
ส่วนเวทีนี้ก็คือไว้สำหรับ
เจ้าคณะอำเภอตาคลีเจ้าอาวาสวัดสว่างวงที่เคารพอย่างสูง
การ ประกวดนางนพมาศหนูน้อยนพมาศนะครับเวทีนี้
กราบเรียนท่านประธานสภาวัฒนธรรม ท่านคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอตาคลี ท่านสจกิติลักษณ์พัฒนปรีชาสกุล ท่านนายก
ร้านผัดไทยก็มีหลายร้าน
กลุ่มกาชาดอำเภอตาคลี ท่านผู้อำนวยการผู้อำนวยการกองช่างอากาศยาน
นี่มีบ้านบอลด้วย
ท่าน ท่านผู้แทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร
แต่แต่จะไม่ให้เกื้อหนุนเล่นหรอก
ตาคลี ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนทหารอากาศอาวุโสท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ ท่าน ผู้มีเกียรติ
นี่ขนมไข่เต่านะครับ
ก็ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ครับรองเท้าย่างเข้ามาสองมือล้วงกระเป๋านะครับ
ที่ได้ เข้าเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
มาบูชากระทงครับ กระทงละสามสิบสามสิบสามสิบแล้วก็ขอเชิญนะฮะ
ประเพณี กระทงประจำปีพุทธศักราช
กระทงละสามสิบสามสิบสามสิบแต่ธรรมชาติเราก็ใจดีนะก็แจกยิ้มด้วยนะครับแจกยิ้มด้วยนะฮะแม่ค้าเราไม่เคยหน้าบึ้งเข้ามานี่ก็จะ
สองพันห้ร้อยหกสิบสอง สว่างวงแห่งนี้ งานกระทงนั้นเป็น
นี่
ยิ้มตลอด
ประเพณี
ก็เป็น
เวลา
ที่มีแต่โบราณ
บรรยากาศในตลาด
แต่
งานวัดลอยกระทงที่วัดสว่างนะครับ
ที่ผ่านมานั้นไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าได้เริ่มปฏิบัติกันมาตั้งแต่เมื่อใด
นี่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 มันอาจจะมืดมืดหน่อยเพราะไม่ได้เปิดไฟฉาย
โดยส่วนใหญ่แล้วการจัดงานลอยกระทง เราก็จะจัดขึ้นในคืนเดือนเดือนเดือนสิบสอง
ก็ ประมาณนี้แหละครับทุกคน
นะครับหรือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองซึ่งเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง
นี่ร้านผลไม้
และเป็นช่วงที่มีน้ำหลากเต็มตลิ่ง การจัดให้มีการลอยกระทง พี่น้อง ลูกๆหลานๆของเมืองตาคลี
ไหนอะมังกร
ได้ยินเสียงพระดัง ครับ พระครูพิทักษ์สุธีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดสว่างวงศ์ เจ้าคณะอำเภอตาคลี ในช่วงนี้ นะครับได้ชมการแสดงให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้คลึกครื้น ได้เป็นเริงใจ นะครับถือว่า ได้เปิดลงนะครับ หนงาน เปิดแล้ว อย่างเป็นทางการ ครับท่านใดวินาทีนั้นได้กล่าวเปิด นะครับงานลอยกระทงของวัดสว่างวงศ์ ตาคลีและสภาวัฒนธรรมอำเภอตาคลีท่านอาจารย์ นะครับขออนุญาตได้กล่าวเปิดและช่วงนี้ ครับจะได้ชมของละครเพลง และจะได้ลอยกระทง นะครับ ให้กับเรียนว่าอะไรเป็นกระทงแล้วนะครับให้ ครับเมื่อมังกรทอง ทำการแสดงจบแล้ว ถึงกับเรียนท่านนายอำเภอและท่านเสียโตตีและคณะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ร่วมลอยกระทง ไม่ลอยนะ
ตอนนี้สิงโตได้คารวะแฟนๆนะครับที่ได้มาเที่ยวงานลอยกระทงวัดสว่างวงจากที่ของเรา แล้วอีกสักครู่พบกับมังกรทองหนึ่งเดียวของอำเภอตาคี ที่จะทำการแสดงให้พี่น้องได้ชมกันในวันนี้ในงานเทศกาลลอยกระทงวัดสว่างวง
งานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสภาวัฒนธรรมอำเภอตาคลีและวัดสว่างวงศ์คณะสิทธิ์ ได้เปิดอย่างเป็นทางการ
คารวะ
และขณะนี้อีกหนึ่งชั่วโมง นะครับหลวงพ่อครูพิทักษ์บุตรเทราภรณ์
กับประเพณีลอยกระทงของวัดสว่างวงวันนี้
เจ้าอาวาสวัดสว่างวงศ์คณะสิทธิ์ ท่านได้บอกว่าอยากให้สืบสานประเพณีลอยกระทงนั้น ได้สืบเรียกว่า มีต่อไปตราบนานเท่านาน ครับ ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนั้น จะเป็นการประกวดหนูน้อยนพมาศรอบแรก นะครับรอบแรก
สำหรับท่านที่อยากร่วมบุญร่วมนะครับด้านโน้นนะครับดอกไม้รูปกระทงแล้วแต่ ชาวตกแต่งนะครับหรือจะเป็นไฟฟ้าก็
ครับเรียกว่า
เราก็ได้
ประเพณีลอยกระทงนั้นเชื่อม นะเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีอันงดงามของพี่น้องชาวชุมชนตาคลี
ตาคือ
ให้นักเรียนเด็กนักเรียนได้แสดงออกนะครับแสดงออกเป็น ด้านหน้าเวที และชุดต่อไปนั้นก็จะเป็นชุดที่สองชุดที่สี่ เมื่อ สิงโตหรือเชิดมังกร
และตอนนี้สิงโตก็
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาร่วมงานความยิ่งใหญ่ พร้อมกับงานประเพณีลอยกระทง และสุดยอดกับงานสร้างของศิษยานุศิษย์ของวัดสว่างวงศ์นะครับและพี่น้องชาวอำเภอตาคลีนะครับได้ร่วมกัน ลอยกระทง วัดสว่างวงศ์แห่งนี้ ครับก็เชิญทุกท่านเลยนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองก็แล้วแต่การทำบุญนะครับเราไม่ได้กำหนดสนนราคา หรือจะทำบุญแล้วต่อแบงค์แข่งบุญแข่งวาสนากันกับพระป่าลอยฟ้า นะทำบุญสนใจสร้างแล้วก็ขอให้ผล กลับคืนไปยังท่านเราขออนุโมทนา ด้วยนะครับช่วงนี้ จากนั้นลูกที่เอาไว้ ขึ้นไปบนอุโบสถเลยนะครับ ลูกเราก็จุดไว้ข้างหน้า เข้าไปกราบไหว้บูชา ขอพรเราเป็นกับพระเดชพระคุณท่าน ในอุโบสถนะครับ และตอนนี้ชมการแสดงสิงโตนะ เป็นลูกหลานของชาวอำเภอตาคลีของเรา ปีนี้จัดกันแบบยิ่งใหญ่นะสุดยอดทีเดียว และสักครู่เดี๋ยวพบกับมังกรทองจากอำเภอตาคลีของเรานะพบกับการแสดงอันยิ่งใหญ่กับงานประเพณีลอยกระทงของวัดสว่าง ของอำเภอตาคลี ตอนนี้ทางท่านหลวงพ่อจะชม
จบ
หลวงพ่อสด
การแสดงของมังกร
นะ
ทองเสร็จสิ้น
ยานุศิษย์ของ
ผมกราบเรียนผู้ใหญ่
พ่อของเรา
นะ
ครับ
ท่านครับผู้ขาผู้ทรงเกียรติ
ก็ ขอเชิญ
เรื่องลอยกระทงจบแล้วก็จะเป็นการแสดงของโรงเรียน
ด้านนี้เลยครับ จะทำบุญ
นะครับของโรงเรียนวัด
ครับ หรือจะร่วมกัน
ตาคลี
นะติดพระป่าลอยฟ้า
นะครับวัดตาคลีใหญ่นี่แหละครับเป็นชุดต่อไป
นะครับ จะทำบุญติดพระป่าลอยฟ้า นะครับเราก็ขออนุโมทนาบุญด้วย คนเราจะจะพายกันก็ได้ แต่บุญวาสนาแข่งกันไม่ได้อาครั้งเรามาแลกได้ธนาคารคนลงมือนะครับ ราคา ห้าร้อยร้อยครับ แลกเป็นแบงค์ร้อยก็เชิญเลยนะครับตอนนี้ สำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานบุญวันนี้แน่นขนาดทีเดียว และเดี๋ยวอีกสักครู่พบกับมังกรทอง นะครับหนึ่งเดียวของเมืองตาคี สุดยอดกับงานสร้างกับศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อดมท่าน นะครับและพี่น้องชาวอำเภอตาคลีร่วมกันกับ
ครับ
อ่าก็ขอเชิญนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วแต่
จับ กระทง นะเห็นเลยนิดละนะครับ
อ่าจะสร้างบุญกุศลกันนะตอนนี้นะขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับทุกท่าน
ครับต้องนิดเดียวพระบิดล
ได้สร้าง
นะครับพระบิดลขอนิดเดียว
ลูกหลานชาวอำเภอนาดีของเรามาสุดยอดกับงานสร้างทีเดียวสำหรับปีนี้ประเพณีลอยกระทงของวัดสว่างวงศ์ของเราจัดกันแบบยิ่งใหญ่นะครับ
ครับ ต่อจากนี้ไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับอยู่ด้านหน้านี้มีกระทง ให้ท่านผู้มีเกียรติครับคุณวันเพ็ญชูจันทร์นะครับเดี๋ยวรับกระทง ครับอาจารย์เฉลวย รับกระทงนะครับรับกระทงจาก นะครับ ท่าน ครับเชิญครับเชิญเดี๋ยวพอลอยกระทงกลับมาก็จะเป็นการประกวดหนูน้อยนพมาศชุดแรกนะครับหนูน้อยนพมาศชุดแรก ครับเมื่อลอยกระทงเสร็จก็จะได้ ประกวดหนูน้อยนพมาศ รอบที่หนึ่งนะครับรอบที่หนึ่ง นะครับ
เอาละครับเดี๋ยวอีกสักครู่พบกับ มังกรทอง ลูกหลาน หลวงพ่อนง นะครับนี่อีกสักครู่หนึ่งเอาละครับจบไปแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับที่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อนงนะครับ ในสักครู่พบกับ
เป็นบรรยากาศงานลอยกระทง
หนึ่งหมื่นบาทเช่นเดียวกันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่วัดสว่าง
ซึ่งเป็นทางซีเมนต์นั้นนะครับทุกงานทุกครั้งนะครับให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมต้องถือว่าหัวจิตหัวใจนะครับเป็นผู้ให้จริงๆนะครับ
ก็ปิดคลิปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ในนามนักเรียนตรีกราบขอบพระคุณนะครับในนามพวกเรานักการตรีในนามของวัดสว่างวงศ์ขอบพระคุณนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องนอเดี่ยวสายฮาด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
โดยทางซีเมนต์